สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำซุปมะเขือค่ะ เราก็จะเอาหอมแดง พริกแดงจินดา แล้วก็กระเทียมนะคะ ลงมาคั่วค่ะ เปิดไฟกลางนะคะ เคล็ดลับในการคั่วให้เขาสุกเร็วๆนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เขาจะได้ร้อนทั่วๆนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะแห้งไปเองค่ะ หลังจากที่น้ำเขางวดแล้วนะคะ เราก็คั่วต่อไปนะคะ จนเขาแห้งค่ะ ถ้าเราใส่น้ำเยอะไปเราก็ไปเอาน้ำออกได้นะคะ เขาจะได้งวดเร็วๆค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลวกมะเขือเปราะกันนะคะ ก็ต้มน้ำนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำร้อนก็ได้ค่ะ เราก็จะต้มเขานะคะ จนเขาเปลี่ยนสีเป็นสีคล้ำนะคะ แล้วก็กดลงไปนะคะ เขาก็นิ่มค่ะ เราก็จะเทน้ำออกนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตำกันเลยนะคะ ก็เอาพริก กระเทียมแล้วก็หอมแดงที่เราคั่วนะคะ มาตำค่ะ ตำไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่เนื้อปลาทูทอดลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเปราะนะคะ ที่เรานำไปต้มมาค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ผักนะคะ ก็มีใบสะระแหน่ ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะ แล้วก็ปรุงตามที่ชอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ซุปมะเขือค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ